แผลที่กระจกตาเกิดจากสาเหตุใดได้บ้าง อันตรายแค่ไหน และจะมีวิธีการรักษาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
กระจกตาก็คือบริเวณที่เป็นพื้นที่ใสๆอยู่ด้านหน้าของดวงตา พวกนี้เนี่ยธรรมดาจะมีเซลล์ที่อยู่ด้านนอกเป็นด่านสำคัญไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปเกิดการติดเชื้อที่กระจกตา ส่วนใหญ่จะเริ่มจากการที่มีการถลอกของผิวกระจกตาทำให้เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส หรือเชื้อราสามารถเข้าไปติดเชื้อที่บริเวณเนื้อของกระจกตาดำได้ ซึ่งเป็นโรคที่มีความอันตรายมากพอสมควรเลยครับ
แผลที่กระจกตาเกิดจากอะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเริ่มจากการที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าดวงตา เช่น มีฝุ่นเข้าดวงตาแล้วเราขยี้ตา หรือว่าบางคนเดินผ่านต้นไม้แล้วโดนใบไม้บาดผิวกระจกตา
และอีกสาเหตุที่พบได้บ่อย
นอกจากนั้นอีกสาเหตุที่พบได้บ่อยก็คือการใส่คอนแทคเลนส์ยิ่งเราใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลาหลายชั่วโมง หรือใส่ในช่วงนอนหลับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการได้รับการพักผ่อนของผิวกระจกตาดำหรือใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่สะอาด หรือใส่เกินระยะเวลาที่กำหนด หรือใช้คอนแทคเลนส์ปะปนกันเนี่ยจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อที่กระจกตาดำเป็นอย่างมาก
เราจะสังเกตยังไงครับว่ากระจกตาเราเป็นแผลและติดเชื้อแล้ว
โดยทั่วไปเราจะเห็นว่ากระจกตาดำเนี่ยจะเป็นสีใสๆก็คือมองเห็นเป็นสีดำถ้าเมื่อไหร่ที่บริเวณสีดำตรงกระจกตาดำเราเนี่ยเห็นเป็นลักษณะเป็นสีขาว ตั้งแต่ขาวน้อยๆขาวขุ่นหรือจนขาวเยอะหรือแม้แต่เป็นสีเหลืองหรือสีเขียว แสดงว่าเกิดการอักเสบหรือเป็นหนองมีการติดเชื้อที่บริเวณกระจกตา
แล้วจะมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการของผู้ที่มีแผลติดเชื้อที่กระจกตาดำเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่รู้สึกเคืองตา แล้วก็อาจจะมีการแดงของบริเวณตาขาวรอบๆตาดำอาจจะเป็นบริเวณใกล้ๆตรงที่เป็นแผลหรือทั้งตาขาวเลยก็ได้นะหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการตามัวเคืองตาน้ำตาไหล แล้วก็อาจจะมีขี้ตามากกว่าปกติ
หากปล่อยไว้ไม่ไปรักษาจะมีโอกาสหายเองได้ไหมครับ
ถ้ามีการติดเชื้อที่บริเวณกระจกตาโอกาสที่หายเองจะน้อยมากเพราะว่าบริเวณกระจกตาเป็นพื้นที่ที่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงน้อยภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคด้วยตัวของเขาเองเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อหยอดหรือฉีดเข้าทางเส้นเลือดเพราะว่าโอกาสที่กระจกตาจะต่อสู้กับเชื้อโรคเองได้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยครับ
นอกจากนี้หากรักษาอาการติดเชื้อที่ดวงตาแล้วอาจทิ้งรอยแผลเป็นไว้ที่กระจกตาได้
แม้แต่การที่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องกับจักษุแพทย์แล้ว เมื่อการติดเชื้อของผิวกระจกตาเนี่ยหายไปก็อาจจะเหลือร่องรอยของการเป็นแผลเป็นสีขาวที่บริเวณกระจกตาดำก็จะมีปัญหากับการมองเห็นทำให้ไม่สามารถกลับมามองเห็นเหมือนปกติได้ครับ
อาจารย์อธิบายว่าจักษุแพทย์มีวิธีการตรวจแผลที่กระจกตาและการติดเชื้อแบบนี้
ในกรณีที่เราเป็นแผลที่กระจกตาดำจักษุแพทย์ก็จะตรวจวินิจฉัยด้วยกล้องส่องทางการแพทย์นอกจากจักษุแพทย์จะมองด้วยอุปกรณ์การตรวจก็อาจจะมีการ ย้อมด้วยสีที่เรียกว่าฟลูออเรสซีนซึ่งจะสามารถทำให้เห็นขอบเขตของการติดเชื้อได้ชัดเจนมากขึ้น
และจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างครับ
จักษุแพทย์อาจจะมีการขูดหนองบริเวณกระจกตาที่ติดเชื้อนั้นเพื่อส่งตรวจเพราะว่าอาจจะเป็นได้ทั้งเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียหรือแม้กระทั่งเชื้อราเมื่อทราบว่าเป็นการติดเชื้อชนิดไหนแล้วเนี่ยโดยทั่วไปก็จะให้การรักษาโดยใช้ยาฆ่าเชื้อชนิดนั้นๆหยอดถ้าโชคดีการรักษามีประสิทธิภาพอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้ากรณีที่เชื้อมีความรุนแรงหรือไม่ตอบสนองต่อยาที่จักษุแพทย์ให้เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่อาจจะต้องรับการรักษาโดยการใช้ยาเข้าทางเส้นเลือดร่วมด้วยหรือแม้แต่การผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาหรือการฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไปในบริเวณลูกตานะครับเพื่อป้องกันการลุกลามของการติดเชื้อนั้นจากกระจกตาเข้าสู่ภายในลูกตาซึ่งอาจจะนำไปสู่การสูญเสียดวงตาอย่างถาวรได้ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำในการป้องกันไม่ให้เกิดแผลที่กระจกตาไว้ดังนี้
การใส่คอนแทคเลนส์อย่างถูกต้อง การหลีกเลี่ยงการมีสิ่งแปลกปลอมเข้าดวงตา หรือว่าโดนใบไม้บาดตา สุขลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องหลีกเลี่ยงไม่เอามือของเราเนี่ยไปขยี้ดวงตานะครับ เพราะว่าการที่เราเอามือเราไปขยี้ดวงตาเนี่ยอาจจะทำให้ผิวกระจกตาถลอกเปิดช่องให้เชื้อโรคต่างๆเนี่ยเข้าไปติดเชื้อบริเวณกระจกตาดำได้ครับ
แผลเล็กๆบริเวณอวัยวะสำคัญหากไม่ระวังและปล่อยไว้ไม่รักษาอาจทำให้เกิดการลุกลามและนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าลืมมีสติทุกครั้งก่อนที่เราจะกดแชร์ไปนะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม